โอเคทุกคนดูค่ะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของพวกรถแบบ แบบซูซูกิคิตัน ไนท์110นะคะ LS แล้วก็แบบเวฟ126 25อะไรอย่างงี้ก็เพียงพอมีอยู่นะคะ ลูกค้าจ๋าก็เดี๋ยว
แกะขอแกะดูฮะ
<laughs> ต้องรื้ออ่ะพี่แกะดูเหรอ
ไม่ต้องแกะออกจากกล่องเอากล่องทิ้งหมดเลยครับ
อ้าวแล้วเดี๋ยวไม่น้องไม่รู้เปล่าว่ารุ่นไหน
ก็ต้องดู
ต้องเขียนไว้ต้องเขียนไว้ โอ้ กล่องไม่น่าใช้คัตเตอร์อะ กล่องคือเหมือนจะพร้อมสลายแหละ เนี่ยปีกข้างอย่างเงี้ยทุกคน ดูดิโอ้โห
คู่แล้วเนี่ย
คู่ซ้ายขวาเลย
ใช่
อันนี้รุ่นอะไร
อะไรวะ
น่าจะเป็นเวฟ
มันเจอในกล่องอะจริงๆมันมีทุกตัว
พี่เอากล่องไประวังทำงานเพิ่มเด้อ
ไอบีมาละหัว
ไปไหน พี่บอย เรียกผมเข้าไปอ่ะ
บังลมเวฟร้อยนะครับบังลมในเวฟร้อย
บังลมเวฟร้อย
เดี๋ยวเอาเมจิกมาเขียนดีกว่าแล้วก็เอาพลาสติกมาพัน
แต่มันต้อง
เอาหนึ่งไลท์อยู่เหรอ
ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์อันนี้ถ่ายวิดีโอ